นัดเจอกันเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เลยเนี่ยเมื่อคืนเพราะว่าถ้าเป็นมุสลิมใหม่เนี่ยถ้าผมนัดเจอได้ผมจะพยายามนัดเจอเพราะว่าหลังจากรับอิสลามไปแล้วเนี่ยมันจะมีชัยฏอนเนี่ยที่อยู่ข้างตัวเนี่ยอย่างน้อยในกรณีเนี่ยมันจะพยายามสุดความสามารถเลยที่จะทำให้เกิดความหนักใจหนักอกหนักใจรู้สึกลำบากกับมุสลิมใหม่และพยายามจะให้ออกจากอิสลามให้ได้ ทั้งๆที่พิสูจน์เชิงประจักษ์มาแล้วเนี่ยนะ อย่างดีแล้ว อย่างมุสลิมใหม่คนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่มหาวิทยาลัยปีสี่นะอยู่ปีสี่นะ แต่ตอนมั่นใจว่าอิสลามคือสัจธรรมเนี่ยมั่นใจตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งอาจารย์อามีนคิดดูนะห่างมาสามปีทำไมไม่รับอิสลามผมถามไม่กลัวตกนรกเหรอ ผมถามว่าไม่กลัวตกนรกเขาบอกกลัว เนี่ยแต่ว่ามันจะมีคนไปถามได้เลยคนที่เป็นมุสลิมใหม่อ่ะมันจะมีสภาพแกปอ่ะแกปที่ช่องว่างก่อนจะมารับอิสลามอ่ะหลังจากรู้สัจธรรมความจริงว่าอิสลามนี่คือสัจธรรมถ้าไม่รับนี่ตกนรกตลอดกาลนะหลังจากรู้ความจริงแล้วนะทั้งทั้งที่รู้เนี่ยแหละมันจะมีมันจะมีไอ้แกปช่องว่างตัวเนี้ยก่อนจะมารับอิสลามอ่ะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่นะ ที่อยู่ในสภาพมึนงงสับสน ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีจะไปขวาหรือจะไปซ้ายดีเอาไม่รู้จะทำตัวยังไง และถ้าอยู่ตัวคนเดียวไม่มีมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่มีใครที่ชี้นำเขาให้กำลังใจเขา ถ้าเขาอยู่ตัวคนเดียวอย่างคนคนเนี้ย เขาไม่ได้เปิดเผยตัวอะไรกับใครมากมายอยู่ตัวคนเดียวเป็นประเภท introvert ชอบอยู่คนเดียวอะประมาณนั้นอะแล้วก็มั่นใจตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ตอนตอนอยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้ว ว่าอิสลามคือสัจธรรม ศีลศีลธรรมความดีความชั่วเนี่ยจะต้องมาจากกุรอานเพราะพิสูจน์แล้วว่ากุรอานมาจากอัลลอฮ์มาจากผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลเจ้าของชีวิตเรา มั่นใจตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งแล้วแต่มารับอิสลามตอนอยู่ปีสี่คิดดูกันแล้วกันนะ สามปีอ่ะ สามปีนี่อัลลอฮ์เมตตามากเลยไม่ให้ตายนะ แต่สาเหตุที่รับอิสลามเนี่ยผมผมชอบถามสาเหตุ ถามที่มาที่ไปศึกษาอิสลามเนี่ยจะมีผ่านคลิป คลิปดีเบตต่างประเทศนะไม่ได้ดูคลิปคนไทยเท่าไหร่นะดูบ้างขอคลิปของอาจารย์มีเขาชอบมาก อ่าเขาบอกอ่าแล้วก็ดีเบตเชคอุสมานอิบนุฟารุกไคตอไรซากิดไนอะไรเงี้ยก็ดู ชอบแนวดีเบตชอบแบบโต้โต้กันนะชอบเขาว่างั้นมีคุณภาพแต่ว่าเนี่ยสามปีผ่านไปจนกระทั่งว่ามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตเขา เขาเรียนอยู่ปีสี่เขาต้องทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง กับอาจารย์ แล้วมันเกิดปัญหาทำให้ ไม่สามารถทำได้และเขาจะต้องเสียเวลาปีหน้าอีกหนึ่งปีเป็นห้าปีจากที่จะจบแค่สี่ปี ดูนะเอารถตักเดทให้เกิดเหตุการณ์ อาจารย์บอกไม่ได้แล้วต้องต้องปีหน้าใหม่แล้ว ต้องปีมันจะมีรายละเอียดนะต้องปีหน้าใหม่แล้วมาใหม่เลยปีหน้าเขาจะต้องเสียเวลาอีกปีหนึ่งทั้งปีเลยปีหน้าแทนที่จะจบแค่สี่ปีก็เครียดแล้ว ดูนะดูนะ คนเรานี่พิสูจน์เชิงประจักษ์มาแล้วเนี่ยตรรกะชัดเจนเหตุผลชัดเจนนะแต่ไม่รับอิสลามนะสุดท้ายอัลลอฮ์เมตตาใช้คำว่าอัลลอฮ์เมตตา ตักดีรกำหนดให้เกิดเหตุการณ์นี้กับเขาขึ้นเรื่องเรียนทำให้เขาหนักอกหนักใจธรรมดาเนี่ยเขาไม่รู้สึกหนักอกหนักใจก็ได้แต่คนชิวๆสบายๆอีกปีนึงก็ได้วะอยู่เล่นๆไปแต่คนจะไม่หนักอกหนักใจ แต่นี่อัลลอฮ์เนี่ยเมตตาเขากำหนดเหตุการณ์นี้ให้เกิดขึ้นให้มีปัญหาเรื่องเรียนและก็ใส่ความหนักอึ้งหนักอกหนักใจให้แก่เขา และก็เตาฟิกช่วยเหลือเขาให้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์โดยมีเงื่อนไข ว่าโอ้อัลลอฮ์ ถ้าพระองค์ช่วยแก้ปัญหานี้ให้ข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์จะรับอิสลาม ตั้งเงื่อนไขในดุอาไปด้วย จริงๆเนี่ยมันมีความเมตตาอยู่อย่างน้อยนี่สี่ห้าอย่างนะที่ผมวิเคราะห์ให้เขาฟังเมื่อคืนโดยเจ้าตัวไม่ได้รู้เลยว่าอัลลอฮ์เมตตาขนาดนี้นะ อัลลอฮ์นี่เมตตาขนาดนี้เนี่ย ให้มารับอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์อัลลอฮ์เมตตามากนะคุณมั่นใจในอิสลามมาสามปีแล้วคุณไม่รับจนกระทั่งว่าคุณอาจจะไปทำอะไรสักอย่างแล้วอัลลอฮ์เนี่ยด้วยกับฮิกมาของพระองค์พระองค์เมตตากำหนดเหตุการณ์นี้ซึ่งคุณไม่ต้องการให้มันเกิดแต่ปลายทางของมันเนี่ยมันได้ประโยชน์กับตัวคุณเอง สุดท้ายอัลลอฮ์กำหนดให้คุณ มีปัญหาเรื่องเรียนเคลียร์กับอาจารย์ไม่ได้อาจารย์บอกมาปีหน้าใหม่เสียเวลาอีกหนึ่งปีเต็มๆคุณก็ขอต่ออัลลอฮ์เกิดความหนักอกหนักใจขึ้นนะไอ้สภาพหนักอกหนักใจเนี่ยแหละ อันที่สองหนึ่งเกิดเหตุการณ์ สองเกิดความหนักอกหนักใจความหนักอกหนักใจเนี่ยอัลลอฮ์ใส่ให้เวลาคุณหนักอกหนักใจคุณรู้อยู่แล้วอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือได้ไม่มีใครช่วยแล้วงานนี้คุณก็เลย ลงไปสุญูดอาจารย์มีเขาบอกเขาอยู่ดีเขาลงไปสุญูดเลย <laughs> ลงไปสุญูดเลยหันไปทางกิบลัตด้วยผมถามละเอียดนะลงไปสุญูดแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์ถ้าพระองค์ช่วยเหลือแก้ไขปัญหานี้ได้ฉันจะรับอิสลามหลังจากนั้นผ่านไปหกชั่วโมงอัลลอฮ์แก้ให้เลยอาจารย์ทักมาอ่ะทำได้เลยไม่เป็นไรทำต่อเลยไม่ต้องปีหน้าใหม่ละหกชั่วโมงผ่านไปเขาบอกแก้ได้เลยอัลลอฮ์รับดุอาและเขาก็ตั้งเงื่อนไขในดุอาว่าถ้าอัลลอฮ์แก้ให้จะรับอิสลามเขาบอกไม่ได้แล้วงานนี้อัลลอฮ์ช่วยซะขนาดนี้ไม่รับเดี๋ยวโดนหนักแน่ก็นำมาซึ่งเหตุการณ์ไปขอรับอิสลามกับบิยะนั่นแหละเหตุการณ์ในความเป็นมาเป็นแบบนี้ก็รับอิสลามไปท้ายที่สุดอัลลอฮ์เตาฟิกให้ขอดุอาต่อพระองค์ช่วยเหลือและอัลลอฮ์ก็ช่วยเหลือด้วยการตอบรับดุอาของเขาเป็นเหตุให้ปลายทางนั้นเขารับอิสลามในที่สุดเกิดเหตุการณ์ที่มีปัญหาเรื่องเรียนและปลายทางของมันคือรับอิสลามผมก็พูดเล่นๆนะว่าเนี่ยสมมุตินะนะว่ามันไม่เกิดเหตุการณ์นี้สมมุติมันเป็นแบบนั้นคุณจะรับอิสลามไหมเขาบอกก็ยังไม่ได้รับ เพราะเขาคิดว่าจะไปรับตอนแก่เขาว่างั้นผมบอกว่าเนี่ยชัยฏอนไอ้คำว่าแก่คุณมีกำหนดสเปคตัวเลขไหมหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีมีไหมในใจอ่ะไอ้ตอนที่บอกตอนแก่ค่อยรับอ่ะเขาบอกไม่มีโล่งๆลอยๆแก่ผมบอกต่อให้คุณอายุหกสิบคุณก็จะบอกเดี๋ยวแก่ๆก็คือเจ็ดสิบค่อยรับต่อให้คุณอายุเจ็ดสิบอัลลอฮ์ให้คุณมีชีวิตอยู่คุณก็บอกแก่ๆค่อยรับนู่นแปดสิบยังไม่แก่พออีกใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยชัยฏอนหนึ่งในแผนของชัยฏอนคือชอบทำให้เราอยู่ในสภาพที่มึนงงสับสนไม่ชัดเจนชัยฏอนอย่างชอบเลยใครอยู่ในสภาพเนี่ยไม่ชัดมัวมัวลอยลอยคลุมเครือพูดลอยลอยอะไรลอยลอยทั้งหลายเนี่ยนี่อะไรชัยฏอนชอบมากชอบมาแก่ๆค่อยรับอิสลามนั่นแหละแต่ไม่มีตัวเลขนะไอ้คำว่าแก่ไม่มีตัวเลขนะแต่ผมบอกเห็นไหมนี่อัลลอฮ์เมตตาคุณมากนะอัลลอฮ์เมตตาคุณมากนะรู้สัจธรรมตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วชัดเจนแล้วสุดท้ายต้องอัลลอฮ์ต้องบีบด้วยวิธีให้เกิดปัญหาในชีวิตเห็นไหมเพราะฉะนั้นการเกิดปัญหาชีวิตเนี่ยจำเอาไว้เลยนะมองผิวเผินต่อหน้าเนี่ย คนคนนั้นอาจจะไม่ชอบแต่ปลายทางแล้วเนี่ยสุดท้ายมันเป็นผลดีต่อตัวคนนั้นเองแต่ไอ้คำว่าปลายทางเนี่ยมันอาจจะกินระยะเวลาไม่รู้กี่ปีนะแล้วเราก็นึกย้อนหลังไม่ได้ว่าโอ้โหสิบปีได้แล้วมันเกิดปัญหานี้แล้วสิบปีผ่านมามันเป็นแบบนี้อัลฮัมดุลิลละเราอาจจะนึกย้อนหลังไม่ไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้วแต่อันนี้คือมันเพิ่งจะเกิดปัญหากับเขาไงเขาเลยมัน fresh มันสดสดอยู่ไงมันอยู่ในสภาพอยู่สดสดอยู่เขาเลยนึกได้ไงเขาเลยนึกได้อันนี้เอามาเล่าให้ฟังไอ้สภาพลอยๆอ่ะแก่ๆค่อยรับเนี่ยนะครับสภาพลอยๆเนี่ยจำเอาไว้อันนี้ผมยกมาเป็นบทเรียนสำหรับมุสลิมด้วยชัยฏอนเนี่ยชอบให้เราอยู่ในความมึนงงสับสนไม่ชัดเจน